ยี่สิบ ปีที่แล้วกิ๊กกินรสชาติไหนมิจิก็ได้กินรสชาตินั้น อร่อยสุดในสุโขทัย มาจากญี่ปุ่นอ่ะ ก็หมูกระทะไป
อร่อยมากเซ็บเซ็บ
แซ่บๆ ถึงพิษณุโลกปุ๊บขับรถมาสุโขทัยเพื่อมากินร้านนี้เลยนะ
ใส่พริกน้ำปลาด้วย
ใส่พริกน้ำปลาด้วย ไม่น่าจะใช่คนญี่ปุ่นแล้ว เป็นคนไทยไปเรียบร้อย อร่อยมาก อืมอยากให้มากิน ไม่เหมือนเจ้าอื่น
เนี่ย
อร่อยสุด
ไม่เคยเห็นที่อื่นนะครับ
ๆ อืมบอกเลยนี่แบบ local ของจริง อร่อยมากๆ คนญี่ปุ่นยังบอกว่า
อร่อยมากมากどうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเรากำลังจะเดินทางไปที่ไทย
กินอยู่ดีให้ให้ ให้อยู่
และคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะกลับไปสุโขทัยก็เลยคิดว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมิจิชอบพากิ๊กไปกินสตรีทฟู้ดญี่ปุ่นกับไทยทั้งทีก็เลยอยากที่จะพาคนญี่ปุ่นไปกินสตรีทฟู้ด
ให้อยู่
สุโขทัยเดี๋ยวมาดูกันว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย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 จะกินได้หรือเปล่า
กินได้สิ
เป็นไงมิจิสตรีทฟู้ดพร้อมไหม
หิว
เธอไม่ต้อง street หรอกเธอดูนี่ street แน่นอนเนี่ยดูคือแบบบรรยากาศแบบโอ้โหไม่คิดอะอะเดี๋ยวให้ดูรอบๆสักนิดไม่คิดเดี๋ยวจะพามิจิมากินแต่มิจิเคยกินร้านนี้นะอร่อยมากนี่เราไม่ได้กินมาหลายปีแล้วสวัสดีค่ะป้าจำหนูได้ไหมคะอ่านี่หนูคิดถึงผัดกะเพราป้ามากเลยเนี่ย
ใช่
ไปมิจิกินอะไร
กระเป๋าเหมือนซับ
กินกะเพราหมูสับโอเคไปสั่งก่อนกะเพราหมูสับหนึ่งกะเพราหมูกรอบหนึ่งแล้วก็เอาเกาเหลาเนื้อเปื่อยค่ะขอบคุณค่ะร้านแบบบ้านๆเลยเดี๋ยวเมื่อก่อนกินมาบ่อยมากเลยนะทุกคนน้ำบริการตัวเองคนญี่ปุ่นรู้หน้าที่มาแล้วเดี๋ยวให้คนญี่ปุ่นลองกินก่อนว่าเขาจะกินได้ไหม
ใช่ ใส่พริกน้ำปลาด้วย
ใส่พริกน้ำปลาด้วยไม่น่าจะใช่คนญี่ปุ่นแล้วเป็นคนไทยไปเรียบร้อย
ไม่ใช่คอมบันสว่าง
<laughs> คนบ้านสวนเหรอ <laughs> อืมไม่ใช่กินอะไรกะเพราหมูสับ
กระเป๋าหมูครับอร่อย <laughs> อร่อยมาก
โอ้โห อร่อยมากนี่แบบลงเครื่องถึงพิษณุโลกปุ๊บขับรถมาสุโขทัยเพื่อมากินร้านนี้เลยนะอันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยสุดยอดกินเนื้อเปื่อย
จิ้มหน่อย
อืมอร่อย <laughs> อร่อย
ตอนตอนนี้
อร่อยมากเป็นไงอร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากทุกคนป้าปยามีชื่อร้านไหมคะหรือว่าชื่อปยาเลยนั่นไงชื่อว่าร้านปยานะคะ ไม่ใช่เจ้าถิ่นก็หาไม่เจอร้านอะ <laughs> อยู่ในซอยแบบหาไม่เจอเดี๋ยวปัก location อยู่หน้าเทศบาลใช่ไหมคะลุงเห็นไหมบอกเลยนี่แบบ
ได้เทศบาล
local ของจริงคนญี่ปุ่นมาทั้งทีต้องกินอร่อยผัดกะเพราเลิศก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้มแซ่บอร่อยหมดอะทุกเมนูมากินได้เลยอืมกินเลยจ้า เป็นไงญี่ปุ่นกินได้ปะ
กินได้สิอร่อยมาก
อร่อย มิจิชอบกินเมนูผัดกะเพราหมูสับมากอันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยทุกคนดูเนื้อนี่ให้มาเยอะมากอ่ะ
จ้า เนี่ยเยอะมากตกใจ
เออป้าให้เนื้อเยอะขนาดนี้ป้าจะมีกำไรเหรอคะ <laughs> นี่กะเพราหมูกรอบหมูกรอบแบบดีมากร้านเนี้ยที่สุด ลูกค้าเยอะไหมจิ
ลูกค้าเยอะ
แนะนำให้มาเร็วๆเพราะปายาทำคนเดียว
อร่อย
อร่อยมาก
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 จะมาใหม่
ร้านปายานะคะทุกคนใครมาสุโขทัยต้องกินร้านนี้หายากนิดนึงแกปัก location ว่าอืมสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านสวนสุโขทัยเจอแน่นอนอร่อยอร่อยมากๆคนญี่ปุ่นยังบอกว่า
อร่อยมากมาก
ตลาดสุโขทัยจ้า
ยอ
พาคนญี่ปุ่นมาตลาดแล้วชอบปะ
ชอบ
<laughs> มิจิชอบเดินตลาด
สนุกไง
สนุกไง <laughs> เอาสับปะรดค่ะอยากได้แบบหวานฉ่ำๆ เดี๋ยวจัดให้นี่ทุกคน คิดถึงมากเลยเนี่ยคิดถึงสับปะรด
ใช่คิดถึงสับปะรดอร่อยมากอ่ะ
คืออะไรนะไม่ใช่อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่คิดถึงสับปะรดคิดถึงผลไม้ไทยสองปีแล้วค่ะยังจำกันได้อยู่เหรอคะ
โอ้โห
นะ
ดีใจด้วย
<laughs> เท่าไหร่คะ หกสิบบาทโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ
ซื้ออะไรกินมันหน้าร้านนั่นแหละ
้ เนี่ยตัวใหญ่มาก
คนญี่ปุ่นชอบกินผลไม้ไทยอ่ะ หนูเพิ่งมาถึงวันนี้เลยหนูตั้งใจมากินสับปะรดเลยนะเนี่ย หวานปะอุ้ยน่าฟิน
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเป็นร้านสับปะรดที่แบบกินร้อยครั้งไม่เคยผิดหวังอร่อยมากสั่งได้ด้วยนะอยากได้หวานฉ่ำอยากได้กรอบอยากงงมากว่าแม่ค้ารู้ได้ไงวะเก่งมาก
อืม
ไหนให้ดูความฉ่ำเดี๋ยว กินหน้าร้านเลย
<laughs>
อืม
อร่อย
เดี๋ยวมาซื้อใหม่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้มันสับปะรดอะไรอะคะห้วยมุ่นอ๋อ อร่อยมาก มาสุโขทัยนะต้องมาตลาดเย็นมีแต่ของอร่อยโดยเฉพาะสับปะรดไม่ซื้อไม่ได้เลยอร่อยมา
เนี่ย สับปะรดอร่อยมาก
ก เห็นไหมมาจริงแม่ค้าจำได้หมด นี่ทุกคนร้านส้มตำร้านนี้ดูบรรยากาศดิ ดูบ้านกิ๊กดิธรรมชาติไหมทุกคนธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอันสดใสยังไม่พอมีนี้ด้วยนะ ลูกชิ้นโบราณอุ้ยอยากกินอะลูกชิ้นสีส้มนะคะ <laughs> แป้งสีส้มลูกชิ้นไม่ได้สีส้มมาแล้วเริ่มจากลูกชิ้นลองให้คนญี่ปุ่นกินลูกชิ้นไทยเลย
ไม่อยู่
อันนี้สไตล์ไทยญี่ปุ่นมีไหมลูกชิ้นแบบว่าทอดแบบเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อืม อืม ยังก็คือ
กรอบอยู่เป็นไงใช่เป็นไง
ลอง อร่อย
อร่อยไหม
อืม
น้ำจิ้มอร่อยปะ อืม
ยังลองได้ไหม
อร่อยเป็นเหมือนแบบทอดแบบสไตล์โบราณนะคะที่ญี่ปุ่นแบบไม่ไม่แบบไม่ชุบแป้งเหรอ
这个ไม่โตอืม
อ๋อไม่ทอดแล้วไปทำไม
ถ้าลูกชิ้นก็นาเบะとか
อ๋อไปใส่ในนาเบะ
มัน อืม
อ๋อไปใส่แบบในหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยกินได้ไหม
อืมกินได้เลย
จริงเหรอ
อร่อย
เหมือน beauty blogger เลยแต่อันนี้รีวิวลูกชิ้น นี่ทุกคนและนี่คือส้มตำส้มตำไทยโบราณเป็น feel แบบว่าเขาตำแล้วก็ใส่ถั่วเห็นไหม
เนี่ย
ใส่ถั่วลิสงแบบว่าน้ำน่ะจะเป็น feel แบบถั่วเลยอะไม่เคยเห็นที่อื่นพี่จีลองกิน
น่ากินมาก
ดูนัวมากไม่เหมือนยังไงอะให้คนญี่ปุ่นอธิบาย
ไก่ตัวใช่ไหมบริหวานแล้วก็หอม
อืม หอมอุ้ยตาวาวเลยอะ <laughs> คือแบบปกติเราจะเห็นแต่ถั่วลิสงแบบโรยมาใช่ป่ะอันนี้คือแบบถั่วลิสงแบบนี่ตำไปแบบนี้เลยคือนัวมากทุกคน
ส้มตำโบราณอร่อยนะครับ
อร่อยมากอืมอยากให้มากินไม่เหมือนเจ้าอื่น
เนี่ย
อร่อยสุดๆอืมอร่อยมาก
ไม่เคยเห็นที่อื่นนะครับ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก
<laughs> ปกติไม่กินส้มตำนะ
กินเลยร้านเนี้ยอร่อย อีกหนึ่งเมนูเป็นยำมาม่าสั่งมาเพิ่มไม่ค่อยจะหิวเลยนะเรานะแต่เมนูแนะนำของที่นี่เลยคืออันนี้เลยนะ
เนี่ยส้มตำโบราณ
แล้วก็อันนี้ก็แนะนำนะแล้วอันนี้ก็แนะนำ <laughs> แนะนำหมดเลยอะ
แนะนำ
พาคนญี่ปุ่นแบบมากินแบบ local street food ของจริงอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยทุกอย่างร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยมาก
ดูดิหมูยอนี่มีหมูเด้งด้วยนะคะดูเครื่องเขาให้หมูยอด้วยแล้วก็จะมีเป็นหมูเด้งยังไม่หมดมีกุ้งเห็ดแล้วก็มีมีผักมีโหเครื่อง
อืม ไม่มีการแสดงอืม
ดูนี่เครื่องแน่นโคตรอร่อยนี่ค่ะร้านหาง่ายมากแต่ถ้าไม่ใช่เจ้าถิ่นอาจจะหายาก
หายาก
ถ้าเจ้าถิ่นมาบ้านสวนนะคะสุโขทัยตำบลบ้านสวนในสะพานชื่อว่าสะพานคลองตอกร้านก็ส้มตำคลองตอกนะคะอร่อยมากข้างๆมีร้านลูกชิ้นนี่จะอร่อยไม่อร่อยซื้อกลับด้วยอยากให้กินอร่อย นี่มันไม่ใช่คนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนี่มันคนไทยชัดๆรู้
ไม่ใช่คนบ้านสวน
คนบ้านสวนนะครับชอบกินหมูกระทะร้านนี้ไหม
คนบ้านสวนนะครับ ใช่ชอบมาก
ชอบมากก็ดูน้ำจิ้มของเขาดิอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบชั่งกิโลนะแต่ว่าพวกผักอ่ะเราสามารถกินได้ไม่อั้นใช่ปะแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยไม่อั้นเหมือนกันนะส่วนน้ำจิ้มมาทีเด็ดมากข้นแบบข้นมากนี่
น้ำจิ้ม โอ
ไปคนญี่ปุ่นลองชิมเลยจ้าหมูกระทะดูน้ำจิ้มดิ
้ น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมาก
มันไม่เหมือนคนญี่ปุ่นแล้วในมิจิเนี่ยมันเป็นคนไทยคนหนึ่ง
อ่าผมบ้านสวน
อร่อยปะ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเต็มเต็ม
แซ่บๆ <laughs> ทุกคนดูน้ำจิ้มเขาต้องบอกเลยนะว่าหมูกระทะร้านเนี้ยโคตรอร่อยกินมากี่ปีแล้ววะเนี่ย น่ากินมากอ่ะ อืม อร่อยมากน้ำจิ้มเขาแบบเข้มข้นแล้วหมูแบบอร่อยอ่ะคือเครื่องอร่อยว่าไม่แพงด้วยร้านนี้อยู่ที่บ้านสวนมากินได้ที่ชอบมากชอบแบบเรามากินกันตั้งแต่หลายปีแล้วนะไม่จริงเนาะ
ได้ปีแล้ว
หลายปีแล้วเพราะจริงๆเขาจะมีหมูกระทะกับชาบูมาจากญี่ปุ่นอ่ะก็หมูกระทะไปถ้ามาสุโขทัยแล้วอยากกินหมูกระทะต้องร้านนี้ ร้านอื่นสู้ไม่ได้แล้วจ้า อืม อืม อร่อยมากมิจิมีสูตรน้ำจิ้มตัวเองเหรอ
ถ้าร้านนี้ต้องกินแบบนี้
ทำแบบไหนอะทำให้เขาดูสิ
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเอามิกันเหรอ
มิกซ์กัน
อันนี้เป็นสูตรมิจิใช่ไหม
ใช่อันนี้อร่อย
คือจริงๆของเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะเธอจะไปทำเขาเสียสูตรหรือเปล่ามิจิ
อันนี้อร่อยสุดสุดสุด
สุดเอาไปสุดๆแล้วจ้าญี่ปุ่นบอกสูตรจ้าญี่ปุ่นบอกสูตร
อร่อยมาก
ทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นน้ำจิ้มแบบหมูกระทะสูตรเฉพาะร้านนี้เลยอ่ะเขาจะใส่น้ำมะขามด้วยหอมมาก โอ้โหน้ำลายแตกฟอง อืมอร่อยมากน้ำจิ้มร้านเขาไม่เหมือนใครอ่ะอร่อยเข้มข้นร้านนี้ชื่อว่าอะไรมิจิ
เต็มปาก
ร้านแซ่บปากนะคะทุกคน น้ำจิ้มอร่อยอร่อยมากอยากให้เขาทำน้ำจิ้มใส่ขวดขายอ่ะจะซื้อกลับญี่ปุ่นอ๋อ อร่อยมาก
น้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยมาก
อร่อย เหมือนจะมีสองสาขาหรือไงเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ว่ากิ๊กอะจะกินสาขาใกล้บ้านก็คือสาขาบ้านสวนคนบ้านสวนอย่าลืมมากินอร่อยมากแก ทุกคนดูอันนี้หมูชาบูเขาว่าดีมากดูนี่ดูนี่ แล้วดูน้ำจิ้มชาบูมีสูตรนี้แล้วมีสูตรโบราณเราไม่มีเตาชาบูเขามาให้เราชิมฟรีนะไม่ใจดีไหม
ใจดีจัง ขโมยแล้ว
<laughs> ใครชอบกินชาบูก็คือแบบมาได้จริงๆน้ำซุปเขาก็อร่อยแล้วนะ
โอ้
โอ้ยน้ำจิ้ม
สุดยอด
เป็นไง
อร่อย
อร่อยปะสู้หมูกระทะได้ไหม
โอ้หมูนิ่มมาก
คนละแบบ จริงเหรอ
อร่อย
อันนี้เป็นน้ำจิ้มโบราณ
โบราณคืออะไรนะ
โบราณคือแบบต้องมีมาตั้งแต่สมัยก่อนอะ เข้าใจปะไม่เข้าใจอีก เหมือนชาบูเขาจะเปิดใหม่ก่อนหน้านี้เขาจะมีแต่หมูกระทะอย่างเดียวอิตากิมัส โอ้
นิ่มมากใช่ไหม
หมูแบบนิ่มมากน้ำจิ้มดีมากเอาจริงๆป่ะอีกวันร้านนี้นะแค่เขาทำน้ำจิ้มชาบูน้ำจิ้มหมูกระทะขายน้ำจิ้มซีฟู้ดขายก็รวยเลยนะอร่อยไม่เหมือนที่อื่นอยากให้มาลองมัก ตอนนี้นะคะพาคนญี่ปุ่นมากินขนมโตเกียวมิจิมาจากที่ไหน
โตเกียว
มิจิก็มาจากโตเกียวแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยคือกิ๊กกินมาตั้งแต่สมัยเรียนอะคือแบบสมัยแบบเด็กๆเลยอะคือให้เขาเป็นเจ้าต้นตำรับไปเลยดีกว่าคนสุโขทัยทุกคนรู้จักหมดใครไม่รู้จักแสดงว่าไม่ใช่คนสุโขทัยแล้วมิจิจะอยากเป็นคนสุโขทัยปะ
ไม่ใช่คนบ้านสวรรค์แล้ว
มันมันสวนเดี๋ยวให้มิจิลองกินขนมโตเกียว สูตรดั้งเดิมลุงทำตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วสูตรเดิมเลยป่ะคะโอ้โหคิดดูมิจิยี่สิบปีที่แล้วกิ๊กกินรสชาติไหนมิจิก็ได้กินรสชาตินั้นอร่อยสุดในสุโขทัยพี่เป็นคนสุโขทัยใช่ไหมคะพี่กินมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีแล้วสมัยเรียนน่ะ
น่าแล้วพี่ไม่คิดจะเปลี่ยนร้านอื่นเลยเหรอคะ
ไม่เปลี่ยนเคยเปลี่ยนแล้วก็กลับมาซื้อแกอีก
อืม อร่อยเนาะ
แกเหมือนเดิม แกขายดี แกก็ไม่เปลี่ยน บางร้านเขาพอขายดีแล้วเขาจะปรับนู่นปรับนี่เปลี่ยนนู่น
อ่า
มันก็ไม่เหมือนเดิมพอสูตรมันกลาย คนประทับใจตั้งแต่แรกกินน่ะคุณทำยังไงรักษามาตรฐานอย่างนั้น
ใช่
มันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะคนก็จะกินอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่ นั่นนะ
แล้วเผลอๆก็บอกต่อได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยอร่อย
อร่อยแล้วลุงก็คืออยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนาะลุงดีใจไหมคะเนี่ยมีเนี่ยเห็นว่าลูกค้าชมขนาดนี้นะอร่อยจริงๆนะเนี่ยโอ้ การันตีดูรสแกซะก่อนแกขายมานานขนาดไหนอะทุกคนมาอันนี้ของแท้ของแท้ต้องแบบนี้ลุง
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
โลมาโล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 
อันนี้เป็นไส้เค็มนี่เป็นไส้เค็มขายราคาเนี้ยไม่ขึ้นเลยห้าบาทสิบบาทตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ
เนี่ย ใหญ่มาก
ดูนี่ถ้าจะต้องเป็นเจ้านี้นะคะกิ๊กกินมาตั้งแต่แบบตัวกระเปียกเดียวอ่ะคือดีใจมากที่ลุงแบบยังขายอยู่อ่ะ
กินได้ไหม
จะกินเลย
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอธิบายหน่อย
หวานนิดหน่อยแล้วก็ข้างในเป็นเค็มแล้วก็เป็นนิดหน่อยอร่อยจริง
เออ อืม โอ้ยอร่อยมากเสน่ห์ของโตเกียวร้านนี้นะคะคือแป้งแป้งเขาแบบเป็นสูตรพิเศษมากมีความแบบกรอบแล้วก็มีความแบบหนึบอะเวลาเคี้ยวเข้าไปนะจะเข้ากับไส้รสชาติอร่อยเข้ากันมากหวานเค็มกำลังดีอยากให้มาใครมาเที่ยวสุโขทัยนะคะสตรีทฟู้ดสุโขทัยอยากให้กินอร่อยเยอะคนญี่ปุ่นก็ติดใจ
ใช่ แน่
ซื้อมาตั้งสี่อันแล้วไส้หวานอีกสิบอันคิดดู <laughs> ไส้แน่น